เอ้า
อาว่าผมอ้วนไปป่ะครับ
แล้วมีใครแอบถ่ายอ่ะ
อันนี้เป็นการลดน้ำหนักครับอา
รายการลดน้ำหนัก
ใช่
ลดน้ำหนักใคร
ลดน้ำหนักของผมครับ ตอนนี้ผมกำลังเลือกในการกินอยู่อามีความรู้สึกไงครับ
มีครับ
ว่าไงครับอา
ผมไม่เชื่อน้ำยาหรอกครับว่าในแจ็คจะลดน้ำหนักได้ไม่มีทางที่จะลดน้ำหนักได้ผมขอ
โอ้ย
หาหน้าไว้เลย
ผมไม่กินหนังนะครับ
คนอย่างในแจ็คเนี่ย มีสิทธิ์จะลดน้ำหนักได้มากับการรับประทานของในแจ็คขนาดนี้
ไม่เขากินทีหนึ่ง2-3 ชามอะพี่ ไม่น่าไหวนะ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะแจ็ค
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นค่อยๆกินค่อยๆกิน
แบบ เทรนเนอร์ผมนี่พี่หยวนเนี่ย คอยบอกเรื่องการกิน
อย่าไปบอกเขาได้ไหมว่าเป็นเทรนเนอร์อายว่ะ ดูลูกศิษย์ดิ ไม่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้เลย
เขาบอกปลาเกินไม่อ้วนวันนั้นกินไป5 ตัว
เป็นไงพี่
มึงยุดหุ่นกูเลย ขอเวลาผมหน่อย
ไม่รู้แต่รู้เหมือนกันนะพระเก่าจริงเนี่ย
ผมจะลดให้ได้ เริ่มจากการผมไม่กินแป้งอ่ะ
กี่อันเราพอจะรู้ใช่ไหม
นี่ผมกินแต่กับ
ดูเนื้อป่ะ
แล้วอาหารครบห้าหมู่บ้างพวกผักอะไรเงี้ยกินไหมผักผลไม้
นี่เลย
ผักเนี่ยเป็นไง
สั่งเลยผักเหลือบานเลยนี่
ไม่กินเลย
ผลไม้
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะห้าหมู่มีอะไรบ้าง
คืออะไรอ่ะ
ห้าหมู่มีอะไรบ้างเคลียร์ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ห้าหมู่ครับ
ครับผมมีหมู่อะไรบ้าง
หมู่บี
เฮ้ย
คืออะไรวะ
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่
ไม่ใช่
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่หนึ่งก็มีพวกผักตัวเขียว
หมูแรกก็ผิดแล้ว
ไม่ใช่แล้วเขาแยกเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่
ผักผลไม้อยู่ด้วยกัน
ผมไม่ได้เรียนมาครับ
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ตอนที่ 6 เพื่อนร่วมวิ่ง ความอ้วนเป็นผลมาจากนิสัยการกินอาหารที่ไม่ถูกต้อง ควบคู่ไปกับการดำเนินวิถีชีวิตที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกาย เมื่อได้รับพลังงานจากอาหารมากกว่าที่ร่างกายนำไปใช้ ส่วนเกินนี้ก็จะเก็บสะสมในรูปของไขมัน ไตรกลีเซอไรด์ในเนื้อเยื่อไขมัน และนำไปสู่โรคอ้วน ซึ่งส่วนเกินที่เป็นไขมันสะสมในร่างกาย มีอันตรายและเสี่ยงต่อสุขภาพ ถ้ามีไขมันบริเวณหน้าท้องมากกว่าปกติ เรียกว่าอ้วนลงพุง
วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 6 ที่พวกเรามาเข้าร่วมโครงการวิ่งสู่ชีวิตใหม่นะครับ ซึ่งก็พอเราเริ่มต้นวิ่งไปเรื่อยๆเราก็จะมีสมาชิกมาเพิ่มขึ้นทุกๆสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะฮะอย่างคุณอ้อมนี่มาเป็นสัปดาห์ที่
วันนี้
3 แล้ว
วันที่3ค่ะอ๋อ
ส่วนน้องธันแนะนำตัวหน่อยสิพาใครมานะฮะวันนี้
นี่หนูค่ะทาง
ครับ
พี่สาวแล้วก็คุณพ่อ
นะฮะส่วนแจ็ควันนี้ก็พาคุณพ่อมาด้วยนะครับ
เฮ้ย
แนะนำให้รู้
นี่พูดจริงเหรอ
อ๋อคุณลุงนะฮะ
ลุงสวัสดีเขาดิ
ครับ
เฮ้ย
สวัสดี
ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในชีวิตนะฮะอย่างผมนี่ชัดเจนมากล่าสุดไปซื้อเสื้อนี่
ครับ
จากเดิมเบอร์ L ตอนนี้เบอร์ M แล้ว
แหมก็แค่ใส่เสื้อเล็กลงป่ะหรือจริง
เอาไงเล่า
ผมคล้ายๆปลาเหมือนกัน
ท่านนะ ทำอะไร
จาก XL ก็ตอนนี้ L แล้วครับ
นี่จริงป่ะโอ้โหถึงว่า
แล้วเวลาถอดเสื้ออย่างนี้ผู้หญิงก็จะเห็นแบบว่าไม่เห็นนมห้อยแล้ว
ตึงใช่
แทนเริ่มตึงขึ้นครับผม
แต่วันนี้รู้สึกว่าแจ็คดูผอมลงนะคะสำหรับอ้อมรู้สึกแจ็คผอมลง
ใช่ใช่ใช่นี่ดูแบบว่าโอ้โห
เล่นไพ่บ่อยครับไม่นอน พูดเล่นครับ
แล้วทานนะทำอะไรบ้างในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีออกกำลังกายซิทองซิทอัพบ้าง
นะโอเคอยู่โอเคอยู่อ้อมอ่ะอ้อม
ใช้วิธีเดินได้วันละ35 นาที40 นาที
เฮ้ยก็โอเคนอกจากนั้นอ้อมยังซื้อรองเท้าใหม่อีกด้วยนะฮะเพราะว่าคราวที่แล้วเล็บเกือบหลุด
เล็บจะหลุดแล้ว
ใส่รองเท้าผิด
ใส่รองเท้าผิดค่ะคือรองเท้าอ้อมมันไม่ได้เหมาะกับวิ่งเหมาะกับเทรนในยิมใช่ไหมคะแต่มันคู่พอดี
ฮะ อืม อ๋อมันเป็นรอง ฮะ
พอมาใส่มากๆตอนนี้เล็บถ้า หรือถ้าจะไม่วิ่งก็อ้างว่าไปถอดเล็บอ่ะ เฮ้ยเล็บม่วงเลยนะ
<laughs> เออเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีอาจารย์เจมส์ของเรา
อาจารย์เจมส์
ฮะ สวัสดีครับ
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วเรามีการบ้านให้ทุกคนไปจดอาหารที่กินมาตลอด1สัปดาห์
ก็มาดูกันบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
การกินแต่ละคนโอ้โหนี่คุณอ้อมเป็นระเบียบมากนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้กินน้อยที่สุดหรือเปล่าแต่แผ่นเล็กที่สุด
อันนี้ของใครฮะ
ใคร
คุณแจ็ค
ไม่
ผมละ
เฮ้ยแจ็คลดลงเพราะแจ็คกินเท่านี้เหรอไม่ใช่อะไร
อันนี้นี่ของวันเดียวเหรอ
ไม่คือจะเน้นว่าเบิ้ลสองจาน
<laughs>
เขาบอกว่ากินจุกจิกจะไม่ดี ก็เลยกินหนักไปเลย
<laughs>
ถ้าดูเนี่ยหลายคนอาจจะงดมื้อเย็นจริงๆเข้าใจผิดว่าเอ้ยงดมื้อเย็นแล้วจะทำให้ผอมจริงๆไม่ใช่
เราไม่ควรงดอาหารมื้อเย็น เพราะเมื่อถึงเวลาอาหาร ร่างกายจะหลั่งกรดออกมาเพื่อทำการย่อย เมื่อไม่มีอาหารในกระเพาะ น้ำย่อยก็จะมาย่อยกระเพาะแทน ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดโรคกระเพาะอักเสบได้ เราจึงควรลดไม่ใช่งด เพราะการงดจะทำให้เรากินมากขึ้นในมื้อถัดไป สำหรับมื้อเย็นควรเลือกทานในปริมาณที่น้อย เน้นอาหารเบาๆ หรืออาหารที่ให้พลังงานน้อย เน้นผักและผลไม้ ส่วนของมันของทอด เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ควรงดจะดีกว่า
แล้ววันนี้เนี่ยเราได้นาฬิกาคนละเรือนได้ป่าวะแจ็คได้ป่ะโอเคเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้มีการ ทำ test มันเรียกว่าอะไร test นะผมลืมแล้ว
Cooper Test ครับ
Cooper Test
2.4 กิโลเมตร
ซึ่งก็ทำผลกันได้ในระดับแย่มาก อันนี้คือไม่อยู่ในชาร์ตเลยนะฮะ วันนี้เราก็เลยจะทำการ test กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะว่าทำสถิติกันดีขึ้นไหม
แล้ววันนี้เราจะทำการ Talk Test
ปกติแล้ว Talk Test ใช้ในการทดสอบระดับความหนักของการออกกำลังกายประเภทแอโรบิก ระดับเบา ขณะทำกิจกรรมสามารถทำไปร้องเพลงไปได้สบายๆ ระดับปานกลาง ขณะทำกิจกรรม ร้องเพลงไม่ได้ แต่คุยประโยคยาวๆได้ ระดับหนัก ขณะทำกิจกรรม พูดประโยคยาวๆไม่ได้ หายใจหอบ ยิ่งคุณวิ่งแล้วยังสามารถร้องเพลงได้ พูดได้ปกติ ถือว่าสมรรถภาพทางกายของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ถ้าวิ่งแล้วคุณพูดได้แค่ประโยคสั้นๆ หรือพูดไม่ได้เลย แสดงว่าสมรรถภาพทางร่างกายของคุณยังไม่ดีพอ แต่ผู้ชมทางบ้านสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อทดสอบสมรรถภาพทางกายทำให้รู้ว่าเราขาดกิจกรรมทางกายหรือไม่ คนปกติเดินเร็ว หรือการเดินแบบเร่งรีบเมื่อเวลาจะไปนัดสาย จะอยู่ในความหนักระดับกลาง อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ประมาณ 55-65% โดยยังสามารถพูดประโยคยาวๆได้ ฉะนั้นถ้าผู้ที่ทำการทดสอบด้วยการเดินเร็วแล้วไม่สามารถพูดประโยคยาวๆได้ แสดงว่ามีสมรรถภาพอ่อนแอ เพราะออกแรงแค่เกณฑ์ระดับปานกลาง แต่ร่างกายต้องทำงานหนักเกินช่วง แม้ว่าพูดประโยคสั้นๆได้ ก็ยังถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ ยิ่งถ้าพูดไม่เป็นคำเลย แสดงว่ามีร่างกายอ่อนแอมาก
ฉันเฝ้าถามความสุขที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
รู้สึกเหงื่อมันอยู่ทั้งตัวเลยอะ
เนี่ยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยธรรมชาติไปเลยเฮียเดี๋ยวอ้อมก็นอนอยู่แถวเนี้ย